กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้นะคะอยู่กับนี่เลยนะ G-HERB จัดฟันแปะฟันนะคะมีกลิ่นปากสูบบุหรี่จัดนะคะกลิ่นปากมาแน่นอนนะคะฟันเหลืองเกิดจากชากาแฟหยุดด้วย
ครับ ค่ะ
G-HERB ใช้นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะของดีของแท้ไม่ต้องพูดเยอะคุณผู้ชมลองเอาไปใช้คนกินสตอมาแปรงมันยังหายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาของดีของจริงวันนี้จัดโปรค่ะ
ครับ จัดโปรเลยนะครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนครับราคาหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อ5หลอดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนโทรเลยเบอร์นี้กับ G-Herb ครับ 0957184624 แล้วก็ที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่วันครับกับโปรปีใหม่ของเราคุณแม่ซื้อครบ 2,000 บาทได้อะไรไปจ้า
ได้นี่เลยนะเป็นผ้าเป็นในนี่ค่ะผ้าขนหนูลายหมีลูกหมีนะฮะคุณได้ใช้กันนะคะแต่ต้อง 2,000 บาทนะคะ
ครับ ครับรีบเลยเบอร์ด้านล่างนี้ QR Code นี้ก็ติดต่อโปรของเรายันสิ้นปีนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ไปดูคุณเมย์พิชญ์นาฏนะครับร่วมเฟรมกับเจชนาธิปนะฮะในงานแต่งของคุณแพทริเซียนั่นเองแล้วก็คุณโน้ตวิเศษนะครับ
ที่เสียโกด
งานนี้นะครับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในงานแต่งของนางเอกสาวอย่างแพทริเซียกู๊ดครับแล้วก็นักธุรกิจหนุ่มนะอย่างคุณโน้ตวิเศษเองนะฮะที่นอกจากเหล่าดาราเซเลบต่างตบเท้าเข้าไปร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีกับบ่าวสาวแล้วเนี่ยนะครับเรายังได้เห็นภาพการรวมตัวของแก๊งเพื่อนที่ไม่ค่อยได้รวมตัวกันมาก่อนแล้วก็มิตรภาพดีๆหลากหลายรูปแบบครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นภาพนี้คุณผู้ชม เป็นภาพที่ร่วมเฟรมอดีตคู่รักอย่างคุณเมย์พิชญ์นาฏนะครับแล้วก็กับนักเตะชื่อดังอย่างคุณเจชนาธิปนั่นเอง
ค่ะ
โดยในงานนี้ครับสาวเมย์เองได้มีการควงบิ๊กหวานใจไปร่วมงานด้วยส่วนด้านหนุ่มเจนั้นก็มาพร้อมกับมิก้านะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกความน่ารักที่เกิดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็เขาเลิกกันแล้วนะคะก็คงไม่มีอะไรกันแล้ว
ไม่ม
การไปเจีอกันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเพื่อนเป็นปกติกันนะคะ
ก็เป็นเพื่อนกันไง น่ารักน่ารักเนาะ
ไม่มีอะไรกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ผู้ชายมหาเศรษฐีหลายคนเนี่ยนะฮะเวลาเขามีแฟนเนี่ย บางคนเนี่ยเขาก็ส่องผู้หญิงนะเขาก็ส่องแบบว่าเป็นร้อยร้อยล้าน
ให้เต็มที่อ่ะ
ให้เต็มที่ผู้หญิงขอล้านผู้ชายเขาจะโอนไปให้10 ล้านอย่างเงี้ยมัดใจ
โอ้โห มัดใจมัดจำกันปั๊ม
มัดใจถ้าเกิดสมมติพี่มีแฟนคนหนึ่งแล้วแบบว่าพี่ขอยืมล้านหนึ่งแล้วแฟนพี่โอนมาให้10 ล้านอย่างเงี้ยโอ้
จะไม่รักได้ไงเนาะ
พี่จะบอกว่าคือคุณคือผัวดิฉันในอนาคต
ค่ะ
แต่ไม่ใช่บางคนนะคุณผู้ชมนะภาพมาดูรักดูดีดูดี ขี้เหนียวขี้ตูดงก
ไม่ยอมให้
ไม่ให้อะไรเลยจะกินแต่ไข่แดงก็อย่างเดียว ไม่ให้อะไรเลยไม่เสียอะไรเลยเพื่อนเจอมาเยอะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากลูกเศรษฐีบางคนนะบางคนเขาก็ทุ่มนะบางคนเขาก็แบบว่าขี้เหนียว
บางคนเขารู้ไงว่าจะแบบไปในเวไหนดีไง
ไม่อะบางคนมันขี้เหนียวเป็นพื้นฐานอยู่แล้วบางคนสร้างภาพว่าเป็นแบบว่าคนอารมณ์ดีนิสัยดีนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเป็นคนเค็มเป็นคนขี้เหนียวผู้หญิงเขาก็ไม่อยากอยู่ด้วยไง
อืม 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 อืม
ใช่ไหมล่ะเหมือนเพื่อนพี่แต่งงานกับไฮโซท่านหนึ่งไปอ่ะ
ครับ
ค่าลูกค่าอะไรต้องจ่ายเองหมดอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็นกงสี
โอ้คนจีนไงเนาะอันนี้เหนื่อยเลยนะ
เออ ขี้เหนียวไปเอาผู้ชายขี้เหนียวเราเหนื่อยต้องเอาผู้ชายที่เขาทุ่มนะคะ
ถ้าไปเจอกงสีที่เหนื่อยนะ อืม
เกิดวันมั่นปีก้าเวลาทุ่มตรงทุ่มไม่อั้นอย่างเงี้ยเราจะสบาย
เออ ครับ ขอ1 ล้าน
ให้10ขอ 10ให้100อย่างเงี้ยอยากได้รถญี่ปุ่นมันซื้อยุโรปให้
เออ โอ้โห เออ
ซื้อเป็นชื่อเรานะไม่ได้ซื้อเป็นชื่อมัน
เออ
ไม่ใช่แบบว่าขี้เหนียวขี้เหนียวเอาเราออกงานอย่างเดียวแล้วไม่ให้อะไรเราเลยแล้วเวลาจะขออะไรก็ไม่ให้นู่นนี่นั่นขี้เหนียวงกอย่างเงี้ยไม่เอา
อืม อืม มันยังไม่ไหวนะ
อย่าไปเอา
ยังไม่ไหวนะเหนื่อยเลยอะ
ไม่เอาโอ้ย
แทนที่จะไปสบายอะแทนจะเป็นหนูตกถังข้าวสารก็จะกลายเป็นแบบ
เป็นหนูเป็นการตกอะไรนี่บอกขี้เลยอ่ะ
<laughs> เออ
เผลอๆจะต้องไปจ่ายเงินให้มันอีกแล้วนั่นน่ะ
จริงถ้ายิ่งไปเจอระบบกงสีอะเหนื่อย
จริงฉันเคยเจอนะเพื่อนฉันนะเจอหลายคนเลยอ่ะ
ครับ
ตระกูลใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเลยแหละงกโคตรพ่อโคตรแม่งกขี้เหนียว
อืม อืม
จะซี่อย่างเดียวแต่ไม่จ่ายตังค์
อืม อืม ไอ้นี่ไงก็ไอ้นี่ไงงกไง ใช่ไหม งกไหม
ใช่
เออ
โคตรพ่อโคตรแม่งงกเลยเนี่ย
และแต่ไอ้นี่ เขาชื่อบริษัทอะไรว่า อันเนี้ยงกไหมไม่รู้นะแต่ว่า อันเนี้ย
อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมอืม
ไม่รู้
และอันนี้อ่ะ มันก็มีหลายคนที่เป็นลูกเขาออกมานะในเจนใหม่อ่ะ
อันนี้ก็อาจจะให้บ้างไม่ให้บ้าง
อืม
แต่อันเนี้ย 1,000,000%
ไม่ ไม่ให้เลย
ทั้งโคตร
ทางโคตรเลยนะ
งกหมด
อืม
ทั้งโคตรงกหมด
อืม
ขี้เหนียว
อืมแต่อันเนี้ยก็รู้อยู่ว่าเขาแบบว่าเขาก็ให้นะ
ให้บ้าง ให้แต่ให้ในระดับที่พอดีพอดี
ที่ไม่ได้แบบทุ่มตรงอ่ะอืม
แต่อันเนี้ยอีนี่คืออีนี่โคตรงกเลยอ่ะ
เออ อืม แล้วก็อีนี่ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ใช
แล้วกี่คนนะที่ไปอ่ะไม่รอดสักตัว
่ ขี้เหนียว
ผู้หญิงมันก็ไม่รอดไหมอ่ะ
ผู้หญิงมันไม่เอาไง
แล้วไปเจอแบบ
อเมริกันแชร์
<laughs> พักแชร์เนาะ
อเมริกันแชร์
ไม่เข้าใจกันอเมริกันแชร์แต่ว่าในบางเรื่องในบางมุมมันก็ต้องแบบ
โอ๊ยดาราเล่าฉันฟังหลายครั้งแล้ว
เนาะ อีเนี่ยเหรอ
ตระกูลนี้มาจีบเนี่ย
อืม
ขี้เหนียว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 มาก
ไม่ได้เนาะ อืม อืมนะฮะ
เข้าใจว่าทำไมถึงรวยแต่แหมมึงนิดนึงไหมอะ
คำว่ารวยมันรวยก็ไม่ใช่ว่าแบบว่ามึงจะไม่ให้เลยอย่างงี้ก็ไม่ได้ไหมอะ
เออเออ
มันไม่ใช่รวยแค่ล้านสองล้านเนาะ
เออ
อันนี้รวยเท่าไหร่เนี่ยรวยเท่าไหร่รวยเท่าไหร่ติดอันดับทางนั้นโอ้โหนะฮะอ้าวคุณผู้ชมครับมาเป็นประเด็นบ้างดีกว่าครับไปเกิดอะไรขึ้นนะนี่
เออ เออ
IG ของคุณแยมธมลพรรณ์ครับมีการเคลื่อนไหวหลังเจ้าตัวอยู่ในคุกแล้วเคลื่อนไหวได้ยังไงนะฮะ
ค่ะ
เขาว่าแบบนี้จากกรณี
ญาติพี่น้องเล่นหรือเปล่า
ที่ตำรวจครับกองปราบจับกุมคุณแยมธมลพรรณ์นะครับอดีตนางเอกละครพื้นบ้านนะฮะพร้อมสามีข้อหาเปิดเว็บพนันและก็เว็บหนังโป๊รวมไปถึงข้อหาร่วมกันฟอกเงินสดครับโดยยึดทรัพย์สินนะครับมูลค่ากว่า700ล้านบาทเมื่อวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะคุณผู้ชมต่อมาครับพนักงานสอบสวนกองปราบได้มีการนำตัวนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาเองในคดีเปิดเว็บพนันออนไลน์และก็เว็บหนังเถื่อนครับส่งฝากขังยังศาลอาญาพร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัวเนาะในวันนั้นนะฮะซึ่งหลังจากประเด็นร้อนเราก็รู้แล้วว่าเข้าไปอยู่ข้างในเนาะแต่ล่าสุดพบว่า IG ของคุณแยมเนี่ยถูกตั้งเป็น private เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของ bio ก็เขียนคำว่า price and post แล้วก็Prista นะครับไม่เล่น Facebook นะคะ
ค่ะ
คืออยู่ดีๆอ่ะเขาไปอยู่ในนั้นแล้วเขาตั้งเป็น private ได้ยังไง
กูมีญาติแล้วแหละ
หรอ
บอกญาติบอกทนายมาได้นี่
หรือไม่กล้าเล่นหรือเปล่า
จ้างหรอก
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนไม่กล้าเปิดสาธารณะแล้วไงแต่อาจเป็นคนอื่นเล่นแหละในกรณีเดียวกับคุณพิงกี้เห็นไหมล่ะ
อืม เออคนอื่นเขาเล่นไม่ใช่ตัวเขาเล่น
เข้าใจ ใช่แต่ว่าทำไมคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องไปเป็น private ด้วยทำไมไม่เป็นแบบว่า
เขาก็ไม่อยากให้ใครมาขุดคุยเรื่องราวเขาไง
สาธารณะ
เขาก็ไม่อยากให้ใครขุดคุยแล้วไง
อืม
มันขุดคุยจากไอจีได้ไงเธอ
อืม
นั่นแหละ
ปิดไปเลยดีกว่าไหมล่ะจะมาบล็อกทำไม
ก็ แล้วแต่เขาอะแล้วเขาพูดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ไอจีเรา
เออ อืม
นั่นแหละ
แล้วแม่เคยปิด IG ไหม
ไม่เคยเปิดตลอด
หรอ หรอเคย IG เคยจะปิวไหม
กูพูด ไม่เคยไม่เคยเพราะว่าแม่ลงรูปแต่ภาพสวดมนต์
อืม <laughs> จริงเหรอ
จริงแม่ลงแต่รูปสวดมนต์มึงอีโอมกูลงมึงเห็นว่ากูลงอะไรอ่ะ
ทำไม ลงครั้งก่อนแล้วก็จะปิว
กู ไม่ปิว
ไม่ปิวอะไรที่ให้อมแก้ไม่ปิวได้ไง
มันโดนกลั่นแกล้ง
<laughs> ตัวเองก็เผลอไปลงเองแล้วก็โอ๊ยโวยวายไม่ไหวงงแล้วหนึ่ง
เออ แล้วโอมเราปิวบ่อยไหม
ปิวบ่อยมาก
ทำไมอ่ะ
แล้ว Facebook นะถ้า IG ไม่ปิวเพราะว่า
อ๋อเหรอ
IG ไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรแบบไม่ได้ค่อยลงอะไรที่มันแบบว่าผิดกฎของ
เออ
IG แต่ว่าถ้า Facebook ก็บ่อย
เออ อ๋อ
อาจจะด้วยเป็นคำพูดหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็สแปมเราแบบงงอ่ะ
เออทำไมน้องฉันคนหนึ่งอ่ะ เขาพูดถึงคนนี้บ่อยมากเลยแล้วเขาปิวตลอดโดนบล็อกโดนอะไรตลอดเลยอ่ะ
พูดถึงอะไร
ฮะ
อะไรพูดถึงคนไหนพูดถึงคนนี้บ่อยคือคนนี้คือคนไหน
คือคุณลุง
อ๋อคุณลุงข้างบ้านนะ
โอ้โหโดนบ่อยมาก
อ๋อ
เดี๋ยวลงรูปเดี๋ยวโดนอะไรก็โดนบ่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แล้วไอ้อย่างนั้นก็โดนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเหมือนว่า AI มันก็ตรวจสอบไง
AI ใช่ไหมอ๋อ
AI มันตรวจสอบพอเห็นนี้ปุ๊บ มันพอมันเห็นภาพปุ๊บมันก็จะไปดูแคปชั่น
อ๋อ
แต่ถ้าใครจะบอกว่าอย่างนั้นอย่างชมอวยก็จะผ่านแต่ว่าแคปชั่นที่แบบ
อ๋อไม่โด น
ไม่ได้
ถึงว่าแม่ไม่เคยโดนเพราะว่าแม่ไม่เคยไปว่าอะไรใครไง
เออ
แม่พูดเป็นอักษรย่อใครเป็นข่าวบัน่เทิงไง
ใช อืมนะฮะ
น้องคนนี้ไงที่ว่าจะไปประกวดมิสเตอร์อะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อหิว
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันดีกว่า
ฝากไว้ด้วยนะคะกับยาสีฟัน G Herb ค่ะ
ครับใครที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากฟันผุครับชากาแฟครับหินปูนครับหรือคนที่ชอบสูบบุหรี่ก็จะมีกลิ่นปากนะครับสามารถใช้ได้ด้วยยาสีฟัน G-HERB เป็นยาสีฟันสมุนไพรขจัดแบคทีเรียได้แบบเกือบ 100% เลยทีเดียวนะฮะ1หลอดละ120 กรัมนะครับใช้ได้ดัน 2-3 เดือน หลอดละ 230 บาทนะครับแล้วก็วันนี้มีโปรซื้อ 5 หลอด ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับคุณแม่โปรปีใหม่ยังไง
ค่ะ ก็ซื้อครบ 2,000 บาท ซื้อคละกันก็ได้ค่ะ เราแถมผ้าเช็ดหน้าให้นะคะคุณผู้ชมนะเป็นลายหมีนะคะรูปหมีแล้วกันนะคะ
ครับ
เอาไปเช็ดหน้าแล้วก็นึกถึงพวกเรากันนะคะ
อ๋อเห็นหมีแล้วต้องนึกถึงพวกเราเลย
ถูกต้องค่ะนะคะ
โอเคนะครับใครสนใจก็เบอร์ด้านล่างครับ 0957184624 แล้วก็สแกน QR Code ได้เลยที่ไลน์แอดสุขภาพดีนะครับ
ค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ